สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Vibe วันนี้เรามาพบกับรถกระบะไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Honda City Pickup สีขาวรถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อผสานความหรูหรา ความล้ำสมัยและความสามารถในการใช้งานจริงเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ตั้งแต่แรกเห็นคุณจะสัมผัสได้ถึงดีไซน์ที่สะอาดตาและมีความสปอร์ตทันสมัย เส้นสายตัวถังแบบแอโรไดนามิกทำให้รถดูปราดเปรียว และยังช่วยลดแรงต้านลมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ สีขาวแบบ Pearl White ช่วยเพิ่มความหรูหราให้ตัวรถสะท้อนกับแสงไฟโชว์รูมได้อย่างสวยงาม มาดูด้านหน้ากันก่อน Honda ได้ติดตั้งไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ดีไซน์คมชัดพร้อม Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความโดดเด่นในทุกสภาพถนน กระจังหน้าใหม่สไตล์สปอร์ตเน้นเส้นสายที่เฉียบคม กันชนหน้าดีไซน์ใหม่เพิ่มความบึกบึนและลงตัวกับตัวถังด้านข้างอย่างสมบูรณ์แบบ สำหรับด้านข้างของตัวรอเรือถอถุง สองพันยี่สิบห้า Honda City Pickup มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วดีไซน์ใหม่ที่ช่วยให้รถดูแข็งแรงและมั่นคงยิ่งขึ้น เส้นโค้งของประตูและกระจกมองข้างแบบเลดทำให้ตัวรถดูทันสมัยประตูบานใหญ่เปิดได้กว้างสะดวกต่อการขึ้นลงและขนสัมภาระ ด้านท้ายรถ Honda City Pickup สองพันยี่สิบห้า ใช้ไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง เพิ่มความสปอร์ตและความปลอดภัยในเวลาเดียวกัน ฝากระบะท้ายเปิดใช้งานง่าย และสามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากขึ้น กันชนหลังติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อช่วยให้การจอดรถง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะพบกับความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยเต็มพิกัด เบาะหนังพรีเมียมสีขาวครีมปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง มาพร้อมระบบระบายอากาศและระบบทำความร้อน หน้าจอดิจิทัลขนาด สิบสอง นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน ส่วนจอกลางระบบสัมผัสขนาด สิบห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบสั่งงานด้วยเสียงและเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ห้าจี ภายในรถยังติดตั้งระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงจาก Bose ให้ประสบการณ์ความบันเทิงระดับโรงภาพยนตร์ ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบห้า Honda City Pickup ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง สองร้อย แรงม้าแบตเตอรี่ความจุ แปดสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และรองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาเพียง สามสิบห้า นาทีเท่านั้นระบบขับเคลื่อนล้ำสมัยเลือกได้หลายโหมดทั้ง Eco Normal และ Sport ปรับให้เหมาะสมกับสไตล์การขับขี่ของคุณ เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็มด้วย Honda Sensing รุ่นใหม่ล่าสุดมาพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า ระบบเตือนการชนระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับขี่ในเมืองง่ายขึ้นมาก ทั้งหมดนี้ทำให้ สองพันยี่สิบห้า Honda City Pickup สีขาวไม่เพียงแต่ตอบโจทย์คนที่มองหารถกระบะไฟฟ้าสมรรถนะสูง แต่ยังมอบความหรูหราความปลอดภัยและเทคโนโลยีที่ครบครันสำหรับทุกการเดินทางของคุณ